ครับวันนี้เสี่ยเป้พาชิมนะครับ ส้มตำแขวงนะครับ วิเชียรบุรีครับผมไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับผม ไก่เป็นนะครับพี่น้องเลย แซ่บเนาะครับ ครับ คนหลายเลยครับวันนี้เนี่ยหลายคักหลายแน่ครับ ปลาเผาก็น่ากินนะครับ สุดยอดเลยครับผม ขอบคุณนะครับเป็นตะกินนะครับ ส้มตำวิเชียรบุรีนะครับผม แล้วส้มตำแขวงครับไม่ใช่ส้มตำแขวง แขวงนะครับเนี่ยสุดยอดเลยโอ้วันนี้ส้มตำแขวงนะครับสุดยอดเลยนะครับวันนี้ เสี่ยเป้พาชิมนะครับวันนี้ ครับ ไก่ย่างวิเชียรบุรีส้มตำแขวงนะครับ สุดครับ